หมึกก็จะเป็นหมึกกล้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ยัดไส้ วันนี้ไส้ของเราจะ พิเศษมากเลยเพราะจะเป็น หมูเด้ง หมึกแห้ง กุ้งแห้ง ตุ้งแช่ นี่นะครับหมูเด้งเขาก็ปรุงรสมาแล้วบ้างนิดหน่อยเราก็จะเพิ่มความหอมด้วย กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกรวมกันแล้ว แล้วก็กุ้งแห้งนะครับกุ้งแห้งนี่ก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็มาหั่นนะครับหั่น หมึกแห้งนี่ก็แช่น้ำแล้วก็หั่นแล้วเหมือนกันใส่ไป ก็ไม่ต้องปรุงรสชาติเพิ่มนะครับเพราะว่าหมึกแห้งกุ้งแห้งเราก็จะมีความเค็มอยู่แล้วหมูเด้งของเราก็จะมีความเค็มบ้างอยู่แล้วบ้างนิดหน่อย ขยำให้รวมกัน แค่นี้พอได้แบบนี้ ก่อนที่จะยัดไส้หมึกนี่เราก็ต้องมาบั้งนะครับบั้ง นี่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ใช่ไส้แตกนะครับเดี๋ยวไส้เขาไม่แตกออกมา ต้องบั้งก่อนแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมายัดกันนะครับ เอาไส้เนี่ยยัดเข้าไปในในท้อง นี่ บั้งแล้วยัดง่ายๆ ลูดไปแบบนี้ นี่นะครับยัดไส้ได้แบบนี้ ไส้ที่เหลือนี่เดี๋ยวก็จะปั้นเป็นก้อนก็เอาใส่ในต้มจืดได้นะครับ ต้มน้ำนี่จะเป็นซุปก้อน ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว แครอท หมึกใส่เลย ไส้ที่เหลือก็ปั้นก้อนใส่ลงไป สุกดีแล้วนะครับก็จะใส่ขึ้นช่าย ใส่ไป จัดใส่ชามเสร็จแล้วก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียว ต้มจืดหมึกไส้แตกพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับไส้แตกเลยนะครับแตกปิ้นมาแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเราใช้หมูเด้งนะครับเขาจะมีพลังในการเบ่งให้หมึกของเรานี่ไส้แตก แบบนี้ ต้มจืดหมึกไส้แตกขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ผมนี้ก็ จัดการ นี่นะครับจัดการเป็นหนึ่งตัวนะครับ จัดการใส่ไปในถ้วยแบ่ง เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ชำแหละนะครับชำแหละออกแบบนี้ในการชำแหละอยู่ ก็ ไส้แตกแน่นอนนะครับก็ ดูจากการใส่เสื้อรู้แล้วนะครับ ว่าเสื้อนี้ก็พร้อมที่จะไส้แตกนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ หมูเด้งของเรานี่รสชาติกลมกล่อมเลยนะครับเพราะว่าเรามีทั้งหมึกกุ้งแห้งหมึกแห้งกุ้งแห้ง กลมกล่อมอืม น่ทรงผมนี่เสื้อนี่ก็อ๋อ ดีเอโก้แน่นอนเลยนะครับเนี่ยไหนเลยเหมือนเลยดีเอโก้ครับ อืมแต่อันนี้ปามี่ครับปามี่ก็เตะบอลได้เป็นครับกินเป็นอย่างเดียว น้ำซุปของเรานี่กลมกล่อมเข้มข้น มันจะมีความหอมจากกุ้งแห้งแล้วก็หมึกแห้งนะครับ โอ้ อยากได้ได้ไอ้ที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 ไม่สะใจ โอ้ ต่อเนื่องต่อเนื่อง เป็นไงครับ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 เออ